โอ้ท้องฟ้านะคะทุกคน สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ไหนเอ่ยทุกคนแทนแทน นี่ ตลาดบายพาสสกลนครนะคะ อันนี้เราก็มาทำธุระกับป้านะคะ ที่สกลนคร ก็มารับยาอาชิด้วยนะคะ ในระหว่างรอยาอาชิแล้วก็ จะไปเดินตลาดกันนะคะว่า ซื้ออะไรไปกินกันดีกว่า พุลขับของเรา
ก็รอก่อนแต่เราจะมาซื้อกับข้าวก่อนทุกคนเนาะ ไปเที่ยวไป หาหมอฟัน ไปหาหมอเขียว
ไปหาหมอแค้ว
เห็นไหมเขาทำ
ปลาทู
ปลาทูอยู่ตลาด
<laughs> ตลาดบายพาส
ปลาทูอยู่ตลาด
ไปกันค่ะ หอยพะเลอ ถึงตรงนี้ต้องหยุด
ไม่สวย ไปเลยเหรอ ใช้อะไรค่ะ
เคยกินแต่หอยอันนี้ อันนั้นบ่เคยกิน บ่เอาตัวสุกมาซิมเบิ่งก่อนนะมันแซ่บบ่
ก็ละหอยเลยก็ละหอยเลย
บ่ <laughs> ขอซิมเพิ่นซื่อๆ <laughs> ขอซิมซื่อๆนี่แหละ <laughs> ซิมเบิดทุร้านกับเมื่อ เจ้าใดเจ้าพุ่น ซื้อนี่บ่
อันนี้ เปรี้ยวไม่ต้องเสีย รถแทนเท่าไหร่อยู่
ฮัลโหล อ๋อผักเลยนะ งามแท้เนาะ
อันนี้ขีดละสิบบาทจ้า ยี่สิบสามอย่างห้าสิบค่ะราคาต่างได้
นั่น ขีดละสิบโอ้ไปขายเป็นขีดเนาะ
สดๆใหม่ๆค่ะรับประกันความสดเลยค่ะ
จักบาทละหาหัวนะ
อันนี้ครึ่งกิโลห้าขีด ค่ะ ห้าสิบ
ห้าสิบบาท ผัดมอคคอรี่
ไอ้ที่แอดเที่ยงไหนมาพ่อเลยปลูก เริ่มปลูกไปเลยนี่เฮา อืม นี่กำเท่าไหร่ค่ะ ห้าสิบค่ะ ละห้าสิบ เขาเป็นมัดใช่ไหมคะ ไม่มีเวลาไปเดินเลาะแรก
อะไร หอยแมลงภู่หอยอันนี้อีกแล้ว เมนู เมนูเด็ด กะเพรา
ได้ตรง
ตอนนี้ก็จะเป็น โซนของ ของสดของสุก ขนม
รู้สึกว่าเราคือความจำ
หมอ
บอกอยู่แล้วว่าพี่โบอ่ะตำหนิ
สปาเกตตี้อโมนาร่าไวท์ซอส อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
ด้านนี้เลยค่ะ สี่สิบจ้า
ผสมเลยล่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ
ดอกบัว เลือกเอาเอาอย่าง
ดอกไม้
คืออยู่
คือหัวงามเข้า ภาพอยู่ แต่คำเดียว แสดงแสดงมาเนาะ หมัก หมัก
แม่เบลอเนี่ย หมากพลู เราจะซื้อไปไหว้ปู่นะคะ ได้โชค
ได้กัน ไม่ใช่บาทค่ะเป็นสามบาท สาม สิบเป็นดอกไม้ ห้าสิบ
เพิ่มน้ำตาลของหวาน ก็ ไปดูผักนะคะเดินเลาะเลาะเลาะ
เจียวบอง
อืมแมงแคงเฮ็ด
ยีนาว
<laughs> กองเท่าไรคะนี่ อ่า สารนี่ หลายแท้มีไข่มดแดงมีจิรอ มี หวาย อันนี้ก็หวาย เอาบักม่วง ไปย่าง ย่าง ย่างปะดีกว่าเว้ย เห็ดอะไรนี่
เห็ดใคร
เห็ดใครล่ะ
เห็ดใคร
เห็ดใครล่ะ
จะเห็ดใครล่ะ
นี่นะเป็นไข่ตะเปาะตะแปะอยู่
พี่นี่งามอยู่
งามอยู่ ถุงเท่าไหร่คะพี่ เห็ดเพาะ